สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ อั้มก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะ ปลาสวยงามนะคะ ปลาสวยงามมากๆนะคะ วันนี้นะคะ มีเยอะเลยนะคะ อั้มแอบเห็นเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวอั้มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะ ปลาสวยงามนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ว่าเพื่อนๆเคยเห็นบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ก็จะมีนะคะ หลายสายพันธุ์ทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋าตามอั้มมาเลยค่ะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ตามมาตามมาจ้าเพื่อนๆจ๋านะคะ มุมนี้ก็จะเป็นปลาหมอสีนะคะ เยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ก็โอ้เนี่ยนะคะ ตู้เยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเห็นแล้วก็โอ้น่าตื่นเต้นแล้วก็ตระการตาทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวอั้มเองก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ปลาแบบใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ อั้มก็ เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นปลาหมอสีชนิดต่างๆ หรือว่าเป็นสีผสมแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆทีเดียวนะคะ ป.ปลาตากลมๆนะคะ ก็แหวกว่ายอยู่ในตู้สวยงามนะคะ ออกสีส้มนะคะ สีหลากหลาย สีผสม ซึ่งในการที่เรามาได้ดูชมนะคะ ปลา ชนิดต่างๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่อั้มรู้สึกว่าเป็นการได้พักผ่อนนะคะ อย่างหนึ่งทีเดียวนะคะ ดูความอ่อนช้อยนะคะ พลิ้วไหวนะคะ ในการแหวกว่ายอยู่ในตู้นะคะ 1ตู้ก็มีอยู่1ตัวแบบนี้นะคะนะคะ อั้มก็มาถ่ายก็มองหน้าอั้มนะคะ นะคะ ทักทายนะคะว่า มาทำอะไรนะคะ อั้มก็บอกว่าก็มาเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็ จะถ่ายไปให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมด้วยนะคะ อันนี้ก็ออกสีส้มนะคะ สีส้มสวยงามมากๆ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะนำไปเลี้ยงเป็นตู้ปลานะคะ ก็มี ตู้เล็กตู้ใหญ่นะคะ ก็มีการตกแต่งตู้ ที่สวยงามมากๆนะคะ อาจจะเอามาตั้งไว้อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะทำให้เพลิดเพลินไปนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นปลากัดนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สีสันก็สวยงามเช่นกันนะคะ ปลากัดชนิดต่างๆนะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาอะไรเอ่ยปลาตะเพียนนะคะไม่ใช่นะคะ เป็นปลาคาร์ฟนี่เองนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ อยู่ในตู้นะคะ ก็ว่ายแบบนี้นะคะอวดโฉมงามนะคะ ซึ่งสีสันก็สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราจะนำมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ เราก็เลือกชนิดปลาที่เราชอบนะคะ แล้วก็ได้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้พักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็มีปลาเรียกว่าปลาปอมปลาดัวนะคะอ้ำก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ สีสันก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ที่แรกอ้ำก็คิดว่าเหมือนคล้ายๆเป็นปลาตาเดียวนะคะ ที่เอามาทำกับข้าวนะคะ ก็ต้มใส่ขิงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นปลาปอมปลาดัวนะคะ แต่ละตู้ก็มีอยู่1ตัวเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จ๊ะเอนะคะ เอามาจ๊ะเออ้ำนะคะว่าให้ถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะคะ อยากจะมาทักทายเพื่อนๆแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อ้ำเองก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เป็นครั้งแรกเช่นกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็หาดูชมยากนะคะปลาที่มีลักษณะสวยงามแบบนี้นะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งตู้ก็มีอยู่1ตัวนะคะ ก็แบกว่ายอวดโฉมนะคะ อวดโฉมกันเลยทีเดียว สัดส่วนก็50 50 50รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยสิพี่ละชอบไหม ชอบไหม ก็มีการประกวดนะคะ ประกวดปลาสวยงามแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นออกสีแดงนะคะ ค่อนข้างจะสดใสสวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ดูแล้วดูชมแล้วก็จะเพลินๆนะคะ แล้วก็มีตู้สำหรับแบบนี้นะคะ ต้นไม้สำหรับเป็นอาหารปลาหรือว่าให้ปลาได้อยู่แหวกว่ายนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติอีกมุมหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองหาตู้ปลานะคะ ขนาดที่เราพอเหมาะพอเหมาะ อาจจะเล็กกลางใหญ่นะคะ ก็เลือกเอาดูชมนะคะ อั้มก็เก็บภาพนะคะมาฝากนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ และให้กำลังใจเสมอมานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูชมนะคะว่าคลิปหน้านะคะ อั้มจะนำอะไรน่ารักน่ารักมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมอีกนะคะ ส่วนอันนี้มุมนี้ก็เป็นปลาการ์ตูนนะคะ <laughs> นะคะ มีปลาฉลามด้วยนะคะ ค่ะ เก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ผ่อนคลายนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหน อั้มก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ บายบายก่อนค่ะ